นี่นะครับก็คือชุดเทียหลี่นะครับ ตอนนี้เอามาให้เพื่อนๆดูชัดๆแล้วใส่เรียบร้อยแล้วนะครับปลอกแขนเราก็ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับช่องลุงกัน ห่างหายกันไปนานนะครับกับช่วงของลุงกันแกะกล่องนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาแกะกล่องแต่ว่าจะมาแกะถุงชุดนะครับชุดนี้นะครับเป็นชุด hanfu เป็นชุดจีนแบบโบราณนะครับเป็นรูปแบบคล้ายๆชุดไทยของเรานั่นเองและหนึ่งในชุด hanfu ที่ผมสั่งมานะครับแบบ พรีออเดอร์ นะครับในรอบนี้ผมใช้บริการ พรีออเดอร์ ของ Historical Dream hanfu นะครับสำหรับชุดนี้นะครับจะเป็นชุดเทียหลี่นะครับแบรนด์ถังฉวนจี้นะครับคุณภาพผ้าเนี่ยมันค่อนข้างจะดีนะแล้วก็เหมาะที่จะเก็บสะสมก็เลยอยากจะมาแกะให้ทุกคนดูกันเผื่อใครที่มีความสนใจนะครับในชุดพวกชุดจีนประเภทจีน cosplay ก็ดีนะครับจีน hanfu ก็ดีลองมาดูกันว่าคุณภาพภาพของแบรนด์ถังฉวนจี้ที่สั่งมาในรอบนี้จะเป็นยังไงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเข้าไปดูแบบใน เพจก่อนนะครับแล้วก็เลือกสีเขาก็จะมีสีอื่นให้เลือกด้วยเนาะแต่ว่าผมสั่งมาเป็นชุดแรกนั้นก็เลยขอลองสีแดงก่อนละกันนะครับซึ่งตัวแพคเกจจิ้งหรือว่าตัวถุงนะครับที่มาก็มาแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเขาแพ็คมาในกล่องนะแกะกล่องมาแล้วก็อยู่ในถุงรูปแบบนี้เลยนะครับในรอบนี้นะครับก็จะมีเข็มขัด1เส้นนะครับที่สั่งมานะครับตัวเข็มขัดไม่แน่ใจว่าแบรนด์เดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าสั่งแยกรอบกันมานะครับตัวนี้จะเป็นเข็มขัดคาดเอวซึ่งน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะเอาเรื่องครับเป็นเข็มขัดหนังนะครับคุณภาพก็ตามที่เห็นนะครับจะเป็นโลหะปั๊มนะครับซึ่งเป็นงานที่หนักน้ำหนักเยอะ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 มากๆนะครับแล้วจริงๆมันสามารถที่จะ apply เอาไปใส่กับชุด hanfu ประเภทอื่นๆได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีรองเท้าอีก1คู่นะครับซึ่ง pre-order มาเหมือนกันนะครับ หลักของคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของชุดเท่านั้นเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าใครสงสัยว่าตัวไหนเป็นแบรนด์ไหนครับก็ลองทักไปที่ Historical Dream hanfu นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็แค่เลือกว่าสเปคไปว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้เท่านั้นนะครับแล้วเขาก็จัดหามาให้ดูจาก cutting แล้วก็รูปทรงตามที่เห็นในรูปนะครับผมก็เลือกยี่ห้อนี้มาโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเขาสั่งยี่ห้อไหนมาให้เรานะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดูชุดพร้อมๆกันเลยครับว่าไอ้เจ้าตัวชุดเทียหลี่ที่ผมสั่งมาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ก็สรุปว่าวันนี้นะครับสิ่งที่สั่งมาจาก Historical Dream hanfu นะครับก็มีชุดเทียหลี่นะครับแล้วก็รองเท้าแล้วก็เข็มขัดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแกะชุดแล้วนะครับจริงๆผมเคยสั่งซื้อชุดจีนมาแล้วชุดพวกนั้นเนี่ยสั่งมาจาก AliExpress แล้วรู้สึกผ้ากับทรงหรือว่า cutting มันแปลกๆครับมันดูไม่ค่อยสวยแต่อันเนี้ยเป็นชุดที่น้องๆที่อยู่ในกลุ่มของ hanfu ครับเขาแนะนำกันมาว่าเอ้ยถ้าเราอยากจะได้ hanfu คุณภาพดีๆไว้สะสมแล้วใส่แล้วสวยๆครับต้องมีแบรนด์มันต้องมียี่ห้อนะก็เป็นความรู้ใหม่ครับเพิ่งได้มาจาก กลุ่ม Facebook ในถุงนะครับเขาก็จะมีปลอกแขนมาให้เราด้วยนะครับอันนี้นะครับอันนี้เป็นปลอกแขน ก็จะเป็นสายรัดมาแบบนี้นะครับตัวเนื้อผ้านะครับเป็นเนื้อผ้าที่ดีดีมากดีกว่าที่ผมสั่งมาจาก AliExpress ด้วยตัวเองนะครับมีแบรนด์มียี่ห้อตามที่เห็นนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นแบรนด์นะครับที่สั่งมาในรอบนี้นะครับถังฉวนจี้นะครับแล้วก็ตัวชุดเป็นชิ้นเดียวนะครับจะเป็นชุดสีแดงเป็นชุดสีแดงลายมังกรนะครับรูปแบบของชิ้นล่างก็จะเป็นกระโปรงจับจีบนะครับเย็บมาในตัวเลยนะครับhanfuชุดนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นชุดที่มีจุดกำเนิดมาในสมัยราชวงศ์หยวนนะครับเดิมทีเนี่ยที่มาที่ไปคือเป็นชุดของพวกขุนศึกมองโกนะครับใช้ใส่รบบนหลังม้าก็คือเป็นชุดนักรบนั่นเองนะครับต้นแบบของชุดนะครับชุดก็เลยมีความรัดกุมนะครับคือเป็นชุดชุดเดียวแล้วก็เป็นกระโปรงจีบรอบตัวเพื่อให้สะดวกในการกระโดดค่อมหลังม้าอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวให้ดูลายมังกร เนี่ยครับน่าจะเป็นผ้าทอลายเข้ามานะครับ จะกางชุดให้ดูแบบเต็มๆนะครับอ่ะทีนี้ก็จะเห็นกันเต็มๆแล้วโชว์อันนี้เป็นด้านหลังของชุดนะครับแขนเสื้อแล้วก็ลวดลายด้านหลังก็เป็นลายเมฆกับมังกรแบบนี้นะครับเห็นว่าเป็นชุดชิ้นเดียวอย่างนี้แต่จริงๆชุดค่อนข้างจะหนาด้านหน้าก็จะเป็น แบบนี้นะครับเป็นลายนี้ถอยออกมาให้เพื่อนๆดูแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเล่นๆเอาละนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน อุ๊บ ทำไมเราใส่แล้วมันดูไม่มีราศีเลยอะ นี่ขนาดผมแบบถ่ายคลิปในห้องแอร์นะครับผมยังรู้สึกว่ามันร้อนมากเพราะว่าชุดตัวนี้ครับจะเป็นชุด2ชั้นนะครับเนี่ยครับอันนี้คือ ชุดให้เห็นเต็มๆเลยนะตัวกระโปรงก็จะเป็นแบบนี้เย็บติดมาในชุดเลยนะครับก็อันนี้นะครับเป็นชุดเทียหลี่นะครับ พรีออเดอร์มาจาก Historical Dream Hanfu นะครับตัวชุดนี้เนี่ยสาเหตุที่ร้อนเนี่ยเพราะว่าด้านในครับด้านนอกเนี่ยเหมือนจะเป็นผ้าไหมจีนนะครับด้านในก็จะเป็นผ้าซับในอย่างดีนะครับเหมือนผ้าซับในของสูทนะครับดังนั้นเนี่ยชุดนี้ไม่เหมาะที่จะใส่ไปข้างนอกเลยนะครับมันร้อนมากถ้าไม่ใช่หน้าหนาวนะครับเพื่อความสมบูรณ์แบบนะครับเราก็ต้องใส่เข็มขัดนะครับเห็นมันดูลุ่มล่ามแบบนี้ครับแต่ถ้ามันใส่เข็มขัดขึ้นมาแล้วมันจะดูดีขึ้นทันตานะครับผมก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าในสภาพนี้ผมจะออกรบได้อย่างไรเพราะว่าชุดมันค่อนข้างจะร้อนอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆเอ๋ยทีนี้ก็เป็นภาระอีกนะครับในการคลี่ปลอกแขนการใส่ปลอกแขนนะครับมันก็ค่อนข้างจะยากอยู่นะถ้าใส่คนเดียวครับถ้าจะให้ดีควรมีผู้ช่วยในการใส่เนอร์ปลอกแขนมันทำมาเหมือนใส่ง่ายนะครับแต่ใส่ยากแต่ถามว่าใส่แล้วมันดูดีไหมใส่แล้วมันดูดีอ่ะผมคิดว่าถ้าจะให้มันใส่ง่ายกว่านี้อาจจะต้อง modify หาวิธี ตัดเย็บเองนะครับน่าจะเหมาะกว่าคือถามว่าปลอกแขนใส่ยากเลเวลไหนจัดว่ายากเลยครับเปิดแอร์แบบว่าเลเวลต่ำสุดแล้วนะก็ยังร้อนมากๆอยู่นะครับคือความหนาเนี่ยเทียบเท่ากับเราใส่เสื้อสูทถ้าจะเอาชุดนี้นะครับไปใส่ข้างนอกเพื่อถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องเลือกวันหน่อยนะครับรู้สึกได้เลยนะครับว่า มันมีความร้อนนะครับโอเคตอนนี้ก็ปลอกแขนเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่นะครับก็คือชุดเทียหลี่นะครับตอนนี้เอามาให้เพื่อนๆดูชัดๆแล้วใส่เรียบร้อยแล้วนะครับปลอกแขนเราก็ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวชุดก็เป็นแบบนี้คือข้อดีของชุดที่มีแบรนด์เนี่ยมันใส่แล้วมันโอเคในอยู่ในสภาพนี้นะครับแล้วก็รองเท้าถ้าใส่รองเท้าไปอีกนะครับเท่ากับว่าผมก็จะร้อนเพิ่มขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวใส่รองเท้าให้เพื่อนๆดูไปด้วยถ้าใส่ไปข้างนอกอะครับจัดว่าร้อนเลยแหละ ชุดนี้เดี๋ยววันนี้ถ่ายรีวิวเท่านี้แหละครับถ่ายรีวิวจบเราก็รีบถอดเลยนะครับเฮ้ยรองเท้านิ่มรองเท้าดีรองเท้าคือสมราคาแล้วก็เหมือนจะเสริมส้นมาให้ดูสูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับเฮ้ยมันโอเคเลยเพื่อนๆทุกคนกล้องน่าจะสูงไปครับผมอาจจะต้องถอยหลังให้เพื่อนๆเห็นชัดขึ้นเนาะ และนี่นะครับก็คือชุด Teili ให้ดูไกลๆอย่างนี้ก่อนเนาะเนี่ยครับคือหน้าตาของชุดนะครับ แวบตัวชุดก็คือจะแยกเป็นกระโปรงชิ้นหน้าชิ้นหลังครับประมาณนี้นะครับมันจะไม่ได้เป็นกระโปรงพันรอบเอวมาเลยนะครับเราจะกระโดดขึ้นหลังม้าอะไรเงี้ยครับเราก็ฟาด อันนี้เป็นกางเกงขาสั้นมันจะดูทุเรศทุลังนิดนึงนะเพื่อนๆทุกคน ทั้งตัวกระโปรงนะครับ <laughs> กับตัวเสื้อก็คือจะมีซับในเป็นผ้า2ชั้นนะครับเป็นผ้าแดงนะครับเป็นผ้าซับในอย่างดีแล้วก็เป็นผ้าไหมจีนอย่างดีนะครับในเมื่อช่วงล่างเป็นแบบนี้นะครับข้างบนก็เช่นกันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็คงขาดแค่ หมวกองครักษ์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนอกสนใจนะครับอยากจะมีชุดจีนเป็นของตัวเองนะครับก็ลองเข้าไปติดตามเพจ Historical Dream hanfu ดูเนาะชุดนี้เป็นชุด hanfu นะครับชุด Teili ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ดูรีวิวชุดนี้จนจบนะครับนี่นะครับก็คือชุดที่ผมเอามาแกะถุงให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับกับชุด Teili นะครับแบรนด์ถังฉวนจี้นะครับน่าจะถูกใจ ทุกคนกันเนาะแล้วก็ถ้าใครที่กำลังมองหาอยากจะลองมีชุดประเภทนี้มาใส่คิดว่าน่าจะเป็นชุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็เหมาะกับการสะสมนะครับถ้าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงกันกันเอาไว้ด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวมารอดูชุดถัดไปว่าผมจะ มีชุดจีนตัวไหนอีกที่มาเข้ากลุ่มสะสมของผมสำหรับวันนี้ผมนายกันพลต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย พวก accessory แบบจัดเต็มเดี๋ยวค่อยรอดูคลิปหน้าเนาะ <laughs> คือ accessory มันยังมาไม่ถึงโอเคคลิปนี้บ๊ายบายไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบาย